สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยนะคะ หลังเลิกงานแล้วพี่น้องมานั่งอยู่ในสวน เหนื่อยจากการทำงานเนาะก็มานั่ง พี่น้องเห็นข้างหลังก็งาม ดูตรงนี้ก็ยิ่งงามเพราะอะไรคะ มะเขือเทศมะเขือเทศยายไทยไทย เป็นตาออนซอนพี่น้องจ๋า เห็นไหมคะ กำลังกำลังแดงพี่น้องเดี๋ยวจะให้ดู อืม เนาะ หนึ่งสองสามสี่นะคะ แล้วก็ข้างบนหนึ่งสองสามสี่ข้างล่างสี่ข้างบนสี่พี่น้อง ปัดจิโตปัดจิโตปัดจิทางได้กินอยู่เด้ได้กินอยู่เด้พี่น้องจ๋า ตำแตงซะบ่เนาะฮะนี่ มันจะสุกนะข้างล่างเริ่มสุกนะพี่น้องเนาะแล้วทีนี้ต่อไปก็ต้องเป็นพวงนี้นะคะ ต่อไปก็ต้องเป็นพวงนี้แน่นอน ยายคิดไว้นะคะ ต้องเป็นอย่างนี้แน่นอนเลยเห็นไหมโอ้นั่งอยู่กับสวนม่วนขนาดพี่น้องเอ้ย ร้อนก็ร้อน แต่ก็โอเค นะคะ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแหงเนอะพี่น้องจ๋า สุขสบาย สุขสบายใจในวันพฤหัสโอ้ยายเหลืออีกหนึ่งวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งพี่น้องอ๋อแต่ก็ทีนี้เสาร์อาทิตย์ ก็ได้จัดเต็มที่กับสวนยายไทยๆพี่น้อง นอนกินมะเขือเทศเสาร์อาทิตย์ <laughs> ก็จะประมาณนี้พี่น้อง มองไกลๆ เนาะ มองใกล้ๆ เอียงหัวนิด ในมุมความสวย ตากแดดกินกาแฟไปด้วยดูมะเขือเทศไปด้วยโอ้ยพี่น้องเลย นึกถึงแต่ส้มตำ น้ำลายไหล นะคะ ก็จะประมาณนี้นะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขกันทุกคนนะคะ อยู่ดีมีแฮงเนอะ ช่วง หลังจากเลิกงานแล้ว ก็ทำภารกิจเนาะเดี๋ยวก็จะไปอาบน้ำกินข้าว ยายก็มีน้ำพริกปลาร้าอยู่ผมเมื่อกี้เด็ดยอดมะระไปแล้วสองยอดนะคะพี่น้อง ไปเข้าบ้านก่อน โอ้เข้าบ้านก่อนพี่น้องจ๋า เข้าบ้านมาแล้วก็จะเป็นในมุมนี้นะพี่น้อง ร้อน เพราะงั้นเดี๋ยวคอยติดตามนะคะพี่น้อง ไปกินข้าวกันค่ะ เลิกงานมาเหนื่อยๆน้ำพริกปลาร้าสิจ๊ะนะคะ ก็จะประมาณนี้ ขอให้พี่น้องมีอยู่ออกมีอยู่อ่ะ อยู่ดีมีแฮงเนอะเดี๋ยวไปกินข้าวกับยายไทยๆค่ะน้ำพริกปลาร้า ติดตามนะคะ สั่นกระดิ่งนะคะ สัตตะไคร่ใบมะกิ่งแน่ รักทุกคน ขอบพระคุณค่ะ